อันนี้มีคนอยู่ข้างในนะ
โรงงานเป็นโกดังเก็บถังพลาสติกนะครับก็จะก็จะ สาเหตุนะครับสาเหตุที่ต้นเหตุเรายังเรายังตรวจสอบไม่ตรวจสอบนะครับในที่ทางสาเหตุ จำนวนมากครับ อ่าต้องดูว่าเกิดจากโรงงานนะครับอย่างรถเขากันหรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะครับ วันนี้นะครับประสานพิสูจน์หลักฐานมาตรวจเรียบร้อยแล้วครับประสานเรียบร้อยในวันนี้ครับเดี๋ยวเบื้องต้นนี้ก็มีเจ้าที่ตำรวจนะครับของเราแล้วก็ของดับเพลิงนะครับทุกจุดมาช่วยกันนะครับแล้วก็ของกู้ภัยนะครับขอบคุณมากนะครับ หลังเกิดเหตุแล้วทราบมาเราแจ้งความเลยครับ ไปได้ ในบริเวณใกล้เคียงนี้ก็โดนการบังหมดนะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูแจ้งการไฟฟ้าครับน่าจะน่าจะแก้ไขได้ครับหลังจากหลังจากควบคุมเพลิงได้ก่อนครับ ตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้เรียบร้อยแล้วครับผมครับการจราจรก็สามารถสัญจรรับสองก็ออกได้ได้ตามปกติทั่วไปแต่อาจจะระบายช้ามากครับแต่ว่าสามารถเดินทางได้แล้วครับ ในเบื้องต้นตอนนี้ยังยังไม่รับแจ้งนะครับว่าเสียหายนะครับ อ่าเดี๋ยวกำลังตรวจสอบครับกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ครับกำลังกำลังเร่งสืบสวนอยู่ครับ ในเบื้องต้นตอนนี้มีบ้านย้อนหลังอยู่ครับอยู่ข้างบนแต่ว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ครับ
แสดงว่าตอนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีคนงานอยู่ข้างใน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ